สวัสดีทุกคนนะครับ สวัสดีครับ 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 สวัสดีนะฮะ
อันนี้ถูกแล้วพี่เต้นอยู่นี่
ครับ
อะไรหล่นนะอะไรหล่นนะไม่มีอะไรเนาะ
พี่อ๊อฟพี่อ๊อฟขยับนิดนึงลูกอ่ะโอเคได้ค่ะได้ค่ะโอเคได้ไหมคะ
โอเค
อ่ะโอเคได้ไหมตกกรอบไหม
พร้อมไหมครับ
ไม่ต้องไกลพี่มากเดี๋ยวพี่จะกลายเป็นหนึ่งศิลปิน
เป็นไงบ้างครับคอนเสิร์ตสนุกไหมครับ
ยัง
เอาเริ่มสิครับ
ยังไม่เริ่มก็เอาละ
ครับ
สวัสดีครับทุกคน
เอาล่ะสวัสดีกันไทยก่อนครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
พวกเราพีเบก้าครับ
ครับเอาเป็นไงบ้างความพร้อมสำหรับคอนเสิร์ตวันนี้
โอ้เต็มร้อย
ใช่ครับ
ร้อยให้เท่าไหร่
ตู่เอ้ยเออตอนนี้ก็พร้อมมากๆแล้วครับเพราะเราก็ซ้อมกันมาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วก็เราว่าวันนี้น่าจะเป็นอะไรที่ตื่นเต้น ก็ก็ตื่นตื่นเต้นเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าความพร้อมอะไรอย่างเงี้ยเราถือว่าพร้อมมากๆครับเพราะว่าวันนี้คือวันโชว์แล้วเนาะ
ใช่แต่เชื่อว่าหลาย ๆ อย่างแบบทุกคนจะ joy ม่วนไปกับพวกเราได้ เพราะมีแบบอะไรที่มันไว้
เข้าถึงได้ง่ายมากเลยครับ
มีความ nostalgia
Nostalgia
ความว่าความรู้สึกวัยเด็ก nostalgia ความรู้สึกวัยเด็กย้อนรำลึกอะไรเงี้ยครับ
เป็นความแบบอะไรที่ทุกคนน่าจะต้องแบบเออเข้าถึงอะไรเงี้ย
จริงครับ
อยากให้ทุกคนอินม่วนไปกับมันครับ
จริงอาจจะด้วยความที่ว่าแบบว่าคริสสิงออฟกันเตนิวอยู่บนคอนเสิร์ตด้วยกันบ่อยมากๆคอนเสิร์ตครั้งนี้เลยท้าทายพวกเรานิดนึงเพราะว่าพยายามอยากจะหาอะไรที่มันแปลกใหม่
เออใช่ใช่ใช่
ที่แบบว่าหลายๆคนแบบอาจจะไม่เคยเห็นพวกเราหกคนทำอะไรแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งขนมาเต็มที่เลย
ใช่เพราะว่าพวกเราหกคนน่ะแปลกครับ
ครับ
แล้วตามครับตามคอนเซปต์ด้วยมันเป็นวัดไงงานวัดใช่ไหมมันคือแบบเข้าถึงง่ายอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นความเป็นไทยมีอะไรอย่างเงี้ยครับผมรับรองว่าสนุกแน่นอนครับ
ครับ
มันมีอะไรอยู่บ้างสำหรับคำว่างานวัด
โอ้ยเยอะแยะเลย
เยอะเลยก็เรานึกถึงอะไรล่ะ
ใช่
พระไหมครับมีพระ
พระ
พระก็มีพระก็มาถ่ายรูปกับเราวันนี้
เออมีพระมาถ่ายรูป
เมื่อกี้ก็มีแฟนคลับแต่งตัวเป็นสังฆทานมาแล้วด้วยนะฮะ
ใช่ซองพระพงซองพระป่าก็มาหมด
อืม
มีลูกนิมิตไหมลูกนิมิต
ลูกนิมิตยังไม่เห็นนะ
ลูกนิมิตยัง
แล้วแต่ว่าเป็นเป็นรูปแบบที่ขั้นผมผมน่าจะเป็น baby ครับอยู่ตรงเป็นรูปเป็นเม็ดอยู่ตรงนี้
แต่ว่าผมรู้เลยว่าเดี๋ยวพวกพี่ๆนักข่าวพอถึงเวลาที่คอนเสิร์ตเลิกจะไปเปลี่ยนเสื้อผ้ากันใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
ให้ตรงกับธีมอ๋อใส่หน้ากันเร็วมากเลยนะ
ไม่ไม่ก็เปลี่ยนเปลี่ยนที่ไปอยู่ฝั่งนู้น
เปล่าไม่ไม่
มีสิทธิ์มีสิทธิ์มีสิทธิ์
มันใกล้กันมันใกล้กัน
เข้าใจได้เข้าใจได้
อย่าให้รู้นะว่าใครไปอ่ะ
เข้าใจได้ไม่เป็นไร
คู่เตรียมโชว์ของมันยังไงถ้าใน part คู่กัน
อ่ะพูดถึงคู่ของตัวเองก่อน
แต่จริงๆต้องเท้าความก่อนว่ารอบนี้คือเราอยากจะพยายามทำให้มันเป็นแพ็คหกคนให้ได้มากที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่ได้มีการแบบแยกแบบสุดไปเลยอะไรขนาดนั้นครับแต่ว่า
อืม อืม
เอ่อคอนเสิร์ตพีเบก้าเนี่ยทุกคนก็จะมีปล่อยซิงเกิลปล่อยเพลงของตัวเองออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับก็เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีโชว์ในแต่ละคู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ของคริสสิงเหมือนเดิมเน้นร้องครับ
อ่ะหรือว่าพี่สิงห์จะลงไปถ่ายรูปให้
เอาจริงๆอ่ะผมเสนอตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าตั้งแต่ตั้งแต่ที่คิดธีมคอนเซปต์ของคอนเสิร์ตผมก็เลยบอกว่าเนี่ยเอาเงี้ยพี่เล่นกันไป ห้า คนเดี๋ยวผมลงไปถ่ายรูปให้
เออมันจะไม่สมบูรณ์สิงมันจะไม่สมบูรณ์
ไม่ได้เนาะ
ทุกคนเอานะแต่พี่ถามไม่เอา
เออ
ใช่แล้วเราของพี่ออฟกันล่ะครับ
ของเราก็เน้นความน่ารักอยู่แล้ว เน้นความเต้นเน้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
จอยจอย
จอยจอยม่วนม่วน
กันที่มาสัมภาษณ์ก็เข้าใจว่าน่ารักเลย
ๆใช่ไหมล่ะ น่ารักเบอร์เซ็กซี่อะอย่าแกรอดูเลย
นะนี่
ไม่
ออเดิร์ฟนะ
แต่ว่าเดี๋ยวเราก็เปลี่ยนเข้าธีมแล้วไง เป็นธีมงานวัด
แต่จะเป็นวัดที่ไหนเดี๋ยวต้องดู
อยู่ในวัดเซ็กซี่มากไม่ได้
ใช่
ก็คือวัด
ของเตนิว
อ่ะแต่นิวล่ะ
เป็นความเอ่อ
เป็นความลับครับ
เป็นความคาดเดาไม่ได้เลยกัน
คาดเดาไม่ได้คาดเดาไม่ได้นี่หมายถึงพี่เต
นิวครับ โอเค
หวานปนขมนะครับหวานอมขม
หวานอมขมกลืน
อย่างไรคนกังวลว่าจะร้องมากกว่าโชว์พูดหรือว่าจะพูดมากกว่าร้อง
ผมว่าเท่ากัน
พอดีมาก
ผมว่าผมว่าผมว่าเท่าเท่ากันเลย
พอดีมาก
มีมีพูด มีร้อง
มีเต้น
มีเต้น
มีเล่น
คือมันครบแล้วมีเล่นด้วยใช่เพราะว่าเวทีเราสวยมาก
มีเล่นด้วย ได้พูดหน่อย
อยากอยากโชว์เวทีเหมือนกันวันนี้
มานี่นะ
อะไรนะครับ
มันยืด
รู้ได้ไงอะ
ใช่
มันมีโพสต์
อ๋อ
เขาตอนเขาซื้อบัตรไงเพื่อนเขาต้องเลือก
ตอนซื้อบัตรไม่มีผังเวทีเหรอ
โอเคโอเค
บอกเลยว่าความอลังการของเวทีนี้คือสมถา
ใช่
มาก
เป็นความดีๆหน่อย
สมฐานะของสถาพรด้วยครับ
ครับผม
หลายคนจะถามมานานว่าเราเป็นรุ่นเสาของ จี เอ็ม ที วี เราสึกยังไง
มันมันกดดันไหม
ก็น่า
รุ่นแคล
ก็น่าจะเล้าๆหน่อยนิดนึง
ไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้นไม่ใช่ ก็ถือว่าเราก็โตมาด้วยกันโตมากับ จี เอ็ม เอ็ม ที วี อะไรอย่างเงี้ยครับก็อะไรที่เป็นสิ่งที่ดีเราก็อยากให้ให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็ได้ทำตามอะไรอย่างเงี้ยครับอะไรที่มันไม่ดี
ก็อย่าไปทำ
ก็อย่าไปทำตามอะไรอย่างเงี้ยครับอะไรอย่างเงี้ยฮะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เห็นไม่เห็น
แต่จริงๆผมว่าพี่เบก้ารอบนี้ไม่ได้ต้องการอะไรมากต้องการให้ทุกคนมีความสุขแล้ว
จอย
แล้วก็มีเสียงหัวเราะก็พอผม
จริงอันนี้อันนี้จริงๆแบบเหมือนแบบชช่วงแบบแรกๆที่ทำคอนเสิร์ตมันจะมีความแบบห่วงว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะเป็นยังไงอย่างเราจะต้องเป็นแต่อันนี้เรารู้สึกว่าเราห่วงว่าเออเราอยากให้ทุกคน joy ไปด้วยกันสุดๆอะไรเงี้ยเออมันเป็นความ
มันกดดันไหมอ่ะ
คาดหวัง
ระดับตำนานแล้วแบบ
รุ่นน้องดูอยู่
คือคือตอนแรกอะตอนคิดคอนเซปต์อะกดดันพูดตรงๆเลย แต่ว่าพอคอนเซปต์ออกมาแล้วอะมันทำให้เรา
เป็นร่างแล้วมัน
ให้มันแบบ
สบายใจ
เราก็เลยผ่อนคลายแบบเยอะมากๆครับแล้วมันเป็นสิ่งที่มันเป็นตัวเราทั้ง หก คนด้วยเราแบบเราประชุมกันมาแล้วอะไรกันมาแล้วฮะ
สิงห์บอกเป็นตัวกูหรือเปล่า
ไอสิงห์ก็ต้องพยายามเป็นหน่อยต้องพยายามเป็นหน่อยกำลังดึงดึงมันเข้ามาอยู่
จะเป็นให้ได้เลยตากล้องอาจจะเป็นให้ได้เลย
แต่ว่าแต่ว่าทุกคนน่าจะสนุกกับกับคอนเสิร์ตนี้มาก ๆ ครับ คิดว่านะครับ
น้องๆมาดูเยอะนะคะ
เออเขาบอกว่า
ที่เช่น
มันต้องมีเนี่ย
เออมันต้องมีบ้างแหละเออ
ภูวินไปดูคนอื่นเนอะ
ภูวินบอกว่าพี่พี่วันที่ยี่สิบสองพี่ว่างป่ะไปดูคอนเสิร์ตนี้กับผมไหมอะไรนี่บอกว่างว่างไปดิ
เออว่าไปดิ
ซึ่งมันก็คือวันที่ยี่สิบสอง
มีนาตอนแรกนึกว่ายี่สิบสองเดือนหน้าอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าไม่ได้ไม่ได้กดดันเรื่องว่าน้องๆมาดูหรืออะไรอย่างนี้หรอกครับ แต่ว่าคืออย่างที่บอกไปว่าเราอยากพยายามหาสิ่งใหม่เพราะว่าคริสสิงออฟกันเตนิวอ่ะคืออยู่บนคอนเสิร์ตด้วยกันมานานมากๆแล้วเลยไปกดดันว่าเราจะทำยังไงให้มันแปลกดีให้มันใหม่ดีอะไรอย่างนี้มากกว่าครับ
ครับ สิ่งที่กลัวอย่างเดียวคือจบคอนเสิร์ตกลัวน้องไม่เคารพแค่นั้นเองแค่นั้นเอง
ก่อนหน้านี้คือน้องเคารพทุกคน
ก็ไม่นะ
ก็ไม่ก็ไม่เออจริงว่ะเออผมลืมลืมคิดไป
อ๋อน้องมันไม่เคารพเราแต่แรกแล้วหรอ
มึงเพิ่งรู้เหรอครับ ครับ
อ่ะอยากเป็นคนเป็นห่วง
ครับ
อ่าอ่า
ครับ
อ่าอยู่เข้าเข้ากลาง
อ่ะเข้าเลยเข้าเลยอ่ะแถลงแถลงไปแถลงพูด
ครับผม
ดี
ก็ก็ไม่ไม่ร่างกายนิวตัวนิวเอ่อก็เล่าแบบสั้นๆนิดเดียวก็คือเป็นโรคเอ่อกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบครับผมก็กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบก็คือเอ่อกล้ามเนื้อหัวใจมันบวมเนาะอักเสบแล้วมันก็เลยบวมนี้พอมันบวมปุ๊บมันก็จะทำให้แบบการเต้นของหัวใจไม่ค่อยดีนะครับก็ตอนนี้ก็รักษาไปเรื่อยๆเนาะก็ด้วยการให้สเตียรอยด์ใช่ไหมครับก็หัวใจมันก็อาจจะแบบค่อยๆหายบวมไปเรื่อยๆแต่ว่าตอนนี้ก็หายบวมไปเยอะแล้วแต่ว่ายังบวมอยู่ครับผมก็หัวใจยังเต้นแบบยังไม่ปกติแหละแต่ว่าวันนี้เต็มที่แน่นอนเต้นได้ครับผม
แต่คุณมีตัวช่วยดีด้วย ตัวช่วยคุณก็ดีมาก
โอ้ผมใช้ Samsung Galaxy Watch ในการ
โอ้ย
ดีสิฮะ
ไม่คิดว่าตัวช่วยเนี่ยจะส่งให้เต
กูที่ประคองไม่ประโยชน์เลยคอยประคองแล้วก่อน
อ๋อเดี๋ยวไม่คือหมายถึงว่า
ชมแต่นากา
ก็ดูดูก็คือหมายถึงว่าก็คือ
มึงลืมไปเลย
อันนี้ก็ชงไว้ผมก็ตอบไว้
ไม่รู้เรื่องเลย
เออก็ก็เนี่ยครับก็ประมาณคือคือตอนนี้หัวใจมันยังบวมอยู่ครับก็วิธีการรักษาเนี่ยก็คือการพักผ่อนเท่านั้นนะครับแต่ว่าบังเอิญเรามีคอนเสิร์ตแล้วก็เออเราก็คุยกันแล้วว่ามันไหวไหมซึ่งเราก็คุยกับหมอปรึกษากับหมอแล้วก็กับทุกคนอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันไหวแล้วก็เอ่อการซ้อมกันอะไรก็รู้สึกว่าเราเป็นไปได้แล้วก็ตอนนี้ก็คือตอนซ้อม run through หรือว่าอะไรจริงๆก็คือมันก็เป็นไปได้หมดเลยคือมันสนุกแล้วก็ม่วนจอยเหมือนเดิมครับผมไม่มีอะไรขาดไปครับผม
ตอนแรกก็เกือบแล้วนะ
เกือบเกือบอะไรครับ
เกือบไม่มีวันนี้
ไม่ได้คนที่ช่วยประคอง
เออเป็นไงบ้าง
save เขายังไง
ประคองตัวเองก่อน ไม่ก็คือเราก็ต้องคอยดูแหละเหมือนเวลาเราแบบหันซ้ายหันขวาก็ต้องดูว่าเขาแบบเหนื่อยเนี่ยเพราะบางทีแบบเต้นๆไปสักพักเขาจะ heart rate ขึ้นพอ heart rate ขึ้นก็จะ
คือ
ก็ต้องแบบต้องเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าต้อง
ต้องพักคือความรู้สึกมันเหมือนแบบความรู้สึกเหมือนแบบพี่ๆกำลังวิ่งอยู่ตอนที่แบบวิ่งเร็วสุดๆ
เดิ
แล้วแบบ heart rate แบบ ร้อยเจ็ดสิบ ใช่ไหมครับแต่ผมอะถ้าเกิด heart rate ขึ้นประมาณแค่แบบ ร้อยสี่สิบอ่ะมันก็จะความรู้สึกเหมือนวิ่งอยู่ ร้อยเจ็ดสิบ อยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยครับเออไม่ใช่ความเร็วนะหมายถึงว่าหัวใจเต้นเออคือความรู้สึกมันจะเป็นอย่างนั้นครับแล้วมันก็ต้องแบบมันจะแบบเหมือนมันมันมันจะตายครับมันหายใจไม่ทัน
ไม่ใช่ มันไม่ใช่จะตาย มันเหนื่อย
เออมันเหนื่อยมันเหนื่อย
เลยต้องนั่งพัก เลยต้องนั่งพัก
ครับ
คือเวลาที่นิวนิวเหนื่อยมากๆ หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะเบรกครับ เบรกแบบ ห้า นาที กินน้ำอะไรให้แบบลงมาก่อนแล้วก็อ่ะซ้อมกันต่อประมาณนั้น
แต่ว่าก่อนหน้านี้ไม่มีปรับเปลี่ยนโชว์ไหมว่าให้
ตอนแรก
ตอนแรกเคยมีปรับครับ แต่ว่าตอนนี้ปรับกลับมาเป็นเหมือนใกล้ๆเดิมแล้วครับ
ใช่
เพราะว่าบางท่าอะไรเงี้ยแบบต้องกระโดดเยอะอะไรเงี้ยครับมันไม่สามารถทำได้เพราะว่าหัวใจมันก็จะแบบว้าวว้าวว้าวอืม
ใช่
เพราะว่ามีคนเพราะบางคนลืม
อะไรนะคะ
หรือมีคนทำแทนไหมตรงตัวรถกระโดด
รับจบไหมเพราะว่าถ้าสมมติเขาพี่นิวเขาแบบพักมึงเราร้อยอยู่เราเพิ่มมีสอง
รอบนี้เขาแบบสนิทกับร่างกายมากขึ้น
เอา part ตัวเองให้ถึงก่อนก่อนที่จะช่วย part คนอื่นอ่ะ
คือตอนแรกสองคนนี้จะต้องกระโดดก็ต้องเปลี่ยนเป็นให้พี่ๆแดนเซอร์ช่วยๆกันโดดแทนอะไรเงี้ยครับ
เราให้ให้ฝั่งของ
ฝั่งพี่สิงห์กับพี่จะกระโดด
พี่สิงห์เขาคล่องตัวมาก
เฮ้ยผม อะไรนะพูดอะไรนะพี่พูดอะไรนะ
เอาจะให้พวกผมสองคนเต้นเหรอฮะ
รับจบแทน
นี่ไง
แต่ผม
ปกติเขาจะไอ้นี่
หรือเราตัดเต้นออกไปเลยดีไหมฮะ
เอออย่าเพิ่งเลยวันนี้ก็ทำให้เต็มที่แล้วกันทุกคน
เอาง่ายๆ
คือวันนี้คือ
วันนี้เป็นเป็นเป็นผลงานของเราแล้วกันว่าให้การเต้นคิดกับสิ่ง
ใช่
วันนี้วันนี้คือเต็มที่ได้แล้ว
เรียกว่าเราให้เกียรติแดนเซอร์ดีกว่าคือเราไปเต้นเยอะอะแดนเซอร์เขาเราเราแย่งซีนนะ
ใช่ใช่
คือเราจ้างเขามาเราควรให้เกียรติเขาเราก็เออนึกออกว่า
แต่คอนเสิร์ตดีกว่าคอนเสิร์ตพีเบก้าเนาะ
ใช่ใช่
ตามนั้นแหละ
จริงๆแม่เห็นแฟนคลับที่เขาตามเรามาตั้งแต่รุ่นแรกๆจนวันนี้เขาก็ยังอยู่
โอ้ยดีมากเลยเนาะ
ดีใจดีใจ
ครอบครัว
แบบของบ้านคริสอะ
อุ่นมากอุ่นหนาฝาข้าง
ครับผมก็มีอ่าด้วยความที่คุณคุณป้าคุณยายอะไรมาดูเยอะอะไรเงี้ยครับไม่รู้ว่าบางทีมาจากโกลเด้นซองด้วยหรือเปล่าอะไรเงี้ยครับก็เลยอาจจะแบบว่าดูแบบเอ๊ะแปลกตานิดหน่อย
ไม่ไม่พ่อแม่น้องน้องอะไรนะน้องที่
อ๋อน้องน้องมาร์ช
น้องเออน้องมาร์ชเออใช่ป่ะ
ก็ตอนนี้เขาไปเรียนต่ออยู่ต่างประเทศคุณพ่อแม่
อ๋อ ไม่แต่เต็งจำได้เลยแล้วแต่เหมือนแบบ
ตั้งแต่ตัวเท่าหัวเข่า
แบบเออมันอุ่นใจแทนแล้ว
ไม่มาน้องอยู่ต่างประเทศ
support กันมาตั้งแต่ตอนนั้นกี่ปีแล้วนะแบบนานมากเลย
ตั้งแต่เจ็ดขวบอะ
หกสิบกว่าปีได้อะพี่
โอ้โหผ่านมาแล้วหกสิบปี
ผ่านมาแล้วหกสิบปีเหรอ
แล้วพี่จะเอาอะไรกับพวกผม
ก็ไม่ก็พี่ก็ถามไปเรื่อยๆ
ครับครับ
ตอบแบบนี้ก็เอา โอเคได้ครับ
พี่ก็เลยถามว่าจะร้องมากกว่าหรือจะคุยกันเยอะมากกว่า
อุ้ย
เขาเท่ากัน
เขาเท่ากัน
พอกันพอๆกันเลยครับ
อ่ะอย่างคุณชาติหวังโชว์น้องกันเป็นยังไงบ้าง
เออ
เป็นอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย
เขาจะโชว์แนวไหน
เราก็มีการมา adapt กับงานวัดไงว่ามันจะไปได้แค่ไหนอะไรประมาณ
คือหลายคนแบบว่า
นี้
เอ๊ะ แบบชุดน้องกันโชว์น้องกันจะ adapt ยังไงกับงานวัด
ใช่
ไอ้จริงก็ตามตามๆพี่ๆเพื่อนๆเขาไปครับ
ก็เอาให้แต่พอดีอย่าให้พระดุ้งมากที่อยู่วัดเราไปโชว์ในวัดอ่ะเดี๋ยวพระจะดุ้งเกิน
ใช่เราก็ตามตามๆเขาไปครับ
มีไหมมีไหมแบบว่า เออ เราเตรียมไว้แล้วแล้วห้าคนนี้แบบอืม
จึงแน่นอน
เออ
คือเมื่อวานอ่ะตอนที่เราเอ่อตอนที่เราอะไรนะ
ซ้อม
ซ้อมกันเสร็จ run through กันเสร็จใช่ไหมครับ เราก็จะมาถามว่ามีแก้อะไรไหมหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันมีชุดหนึ่งที่กันอยากใส่มาก แต่ว่าตอนแรกมันใส่ไม่ทัน และทีนี้พอมันต้องมีเพิ่มชุดขึ้นมากันก็เลยเสนอไปว่า หรือเราจะใส่ชุดนี้อะไรนะ
เพราะมันเป็นชุดที่ค่อนข้างแบบเซ็กซี่
แต่กันก็เลยไม่รู้ว่ามันยังไงก็ต้องรอดูว่าวันนี้จะได้ใส่ไหม
ใช่
ไม่ต้องการใส่ชุดนั้นทุกคนก็ต้องใส่ชุดเหมือน
อ่ะใช่ไงก็เลยโดนเบรกไงใช่
มีสะกิดไหม
มันก็ก็เลยบอกว่าเออแล้วเพื่อนเพื่อนล่ะมันจะไหวกันเหรออย่างเงี้ยครับ ตอนนี้ก็
แต่น้องกันเตรียมมา
ของพี่เขาของพี่บอลของพี่บอล
ซึ่งเตรียมมาหกชุดพอดีทุกคน
ไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจครับ
หลายชุดหลายชุดถือว่าหลายชุด
จริงๆจริงๆมันมีชุดสำรองที่สำหรับเปลี่ยน
อ๋อมี อยู่ที่ชุดสำรองเออแล้วเป็นไงบ้างตอนนั้นเนี้ยคือตอนที่จองบัตรเรากังวลว่าเออจะลงคนอยู่ดีก็โซเอา มันต้องมีของพิเศษแล้วนะ
ก็ถือว่าโชคดีแล้วกันครับ ถือว่าโชคดีมันอาจจะเป็นการรวมตัวครั้งแรกในในคอนเสิร์ตใหญ่ครั้งแรกด้วยของพวกเราทั้ง หก คนอะไรอย่างเงี้ย คนก็เลยอยากจะอยากจะเห็นว่ามันจะออกมาเป็นยังไง เพราะว่าอีพวกนี้มันก็อยู่มานานแล้วเนอะมันก็เลยแบบเฮ้ยถ้ามันแบบไอ้พวกที่อยู่มานานแล้วอยู่ด้วยกันมันก็คงจะเป็นวายอีกวายหนึ่งในบนคอนเสิร์ตอย่างเงี้ยครับอืม
แล้วอยู่อย่างมีคุณภาพ
มีมาพอบัตรโซเอามีตอบแทนเพื่อสมนาคุณ
เนี่ยเราตอบแทนด้วย
ตอบแทนด้วยอย่างนี้เลยครับ
ความสุขบนโชว์
ขอบคุณครับแต่แต่ว่าโชว์แต่ว่าโชว์ที่เราคิดมาในวันนี้มันเป็นโชว์ที่ที่เรายังไม่เคยทำในหลาย ๆ part หลาย ๆ part เลย
คือถึงถึงถึงบัตรจะโซเอาไปแล้วแต่ว่าคนที่แบบซื้อไม่ทันก็สามารถซื้อออนไลน์ได้ยังซื้อออนไลน์ได้อยู่ตอนนี้ยังขายได้อยู่ตลอดเวลาซื้อได้ตลอดเวลาครับผมอืม
แล้วมี guest ไหมคะ
จ๋า
มี guest
มี
มีแขกไหม
guest เป็นคนในทั้งหมดครับ
โอ้ย
เป็นพนักงานครับ
ครับ
พนักงาน
ใช่
ประหยัดงบ
ใช่อ่ะจริงๆนะนี่พูดจริงๆนะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูว่าเขาจะอยู่ใน part ไหนบ้างครับอืม
ความสัมพันธ์ของเราที่เราเลือก guest มาความสัมพันธ์ยังไงกันเรานอกจากเขาเป็นพนักงานที่มีบัตรแล้ว
ก็เนี่ยเขาก็โตมาเขาเขาโต
ว่าตอนเนี้ยว่าตอนนี้เราต้องระวังเพราะเขากำลังพยายามล้วงอยู่ว่า
มาเรา
guest เป็นใครเราต้องยุบไว้อย่าบอก
รู้จักรู้จักกันมานานรู้จักตั้งแต่
รู้จักกันมานาน
ทีมงานทำงานกันมานาน
กับกันต้องตอบได้ใช่ไหมเป็นยังไงยังไม่ได้ถาม
อ๋อ
เออเป็นยังไงบ้าง guest ที่เราเลือกมามันมีความสัมพันธ์กับ
ความสัมพันธ์เหรอครับ
ทำไมทำไมถึงเลือก guest เซตนี้มา
ครับ
guest เซตนี้เหรอครับ เอาเป็นว่าเราเลือกเนี่ยสิ่งที่เขาเรียกว่าเราเลือกสิ่งที่อยู่ถูกที่ถูกทาง เราเลือกเขามาอยู่ใน part ที่เขาสมควรอยู่ที่สุดและไม่มีใครแทนเขาได้
นะถูก
ซึ่งเขาอยู่ใน part ไหนกันน้องกัน
part ไหนไม่รู้แต่ว่าเป็นพี่ๆที่กันชอบเมื่อก่อนเวลากันเข้าตึกบ่อยๆกันชอบไปเล่นละครกับเขา
อ่า
ใช่จะไปเล่นแบบอู้เล่นเล่นบทบาทสมมุติอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่เล่นกันเขาแล้วพี่เขาแบบว่าเล่นได้ไงเราก็เลยเชิญมา
เกือบแล้วนะอีกนิดเดียว
อีกนิดเดียวแล้วล่ะ
รู้สึกไม่เคยเครียดเลยเหมือนจะโดนล้วงความลับ
รู้สึกปาดเหงื่อ
อ่ะสุดท้ายแล้วให้ฝากบัตรออนไลน์ด้วยแล้วก็ฝาก
โอเค ก็ฝาก PEBECA What a Concert สำหรับวันนี้นะครับ แล้วก็บัตรโซเอาเรียบร้อยใครที่อยากเอ่ออยากซื้อบัตรอีก แต่ว่าตอนนี้มันโซเอาไปแล้ว เราก็ดู live streaming ได้นะครับ ที่ Thai Ticket Major นะครับ สามารถซื้อได้เลย ตั้งแต่ตอนนี้ถึงกี่โมงเลยครับพี่นุ้ย
ซื้อซื้อได้เรื่อยๆครับ
ได้ได้
ยาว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 ๆจนกว่าจนกว่าเธอจะคอนเสิร์ตจบอะครับ
ใช่แต่ว่าใครที่ซื้อแล้วเนี่ยมันมีแบบว่าใครไม่ทัน
ซื้อเก็บไว้ดูย้อนหลังได้
ก็ดูย้อนหลังได้
คือซื้อได้ตลอดเวลาครับ
ครับผม
พี่นิวมีอะไรอยากฝากไหมฮะ
ครับผม
ครับ
ขอบคุณแฟนๆหน่อยไหมคะ
เออ
ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับผมที่เป็นห่วงมานะครับ แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆด้วยนะครับ ผมที่เข้าใจกันแล้วก็แบบให้กำลังใจกันมาตลอดนะครับ ผมก็ยังไงคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับ PEBECA นะครับผมพวกเราทั้งหกคนนะครับเต็มที่แน่นอนครับเดี๋ยวไปเจอกันแน่นอนไปเจอกันได้เลยครับ
อืมโอเค เกือบดีละ
สะดุดตอนท้าย
เออนิดหน่อยนิดหน่อย
insert ของช่องวันไหมคะ มีไหมอ่ะยกมือนิดนึง
อ่า
อ่ะ insert ได้ที่เท่าไหร่ เด็กๆมองตรงกลางไว้นะคะ วิดีโอนะคะ เดี๋ยวภาพนิ่งรอสักครู่นะคะ เดี๋ยวพี่จะขอเก็บโต๊ะกับไมค์นิดนึง
ตอนนี้มีไลฟ์ค่ะ
อ่ะบ๊ายบาย ได้ไหม ได้แล้วนะ อ่ะโอเค ขออนุญาตเก็บนิดนึงค่ะอ่ะ เอ่อแยกข้าง แยกข้าง